รู้ความจริงสามสิ่งนี้จะทำให้คุณเป็นคนโชคดีตลอดชีวิต วันนี้หลาย ๆ คนก็อยากจะเป็นคนโชคดีใช่ไหมคะ คุณรู้ไหมคะว่าเราสามารถสร้างความโชคดีได้ด้วยตัวเราเอง โดยไม่ต้องพึ่งใครเลย วิธีแรกง่ายที่สุดและสำคัญที่สุดและคุณจะต้องทำทุกวันนะ คือทุก ๆ เช้าที่ตื่นขึ้นมาค่ะ ให้บอกกับตัวเองตั้งแต่ตื่นนอนเลยว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน และมันจะเป็นแบบนั้น การที่เราบอกตัวเองแบบนี้คือการที่ทำให้เราเนี่ยเซตไว้แล้วว่าวันนี้ฉันจะมีชีวิตอย่างที่ฉันต้องการอย่างที่ดีที่สุด สิ่งที่มันคู่ควรกับฉันที่สุด ฉันจะเปลี่ยนมันให้มันกลายเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันเสมอ และเมื่อเราเทรนตัวเองแบบนี้ไปทุกๆวันค่ะ เราจะกลายเป็นคนคนนั้นจริง ๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าตัวเองโชคร้ายตัวเองโชคไม่ดี เกิดมาทำไมบนโลกใบนี้อยากจะตายแล้วไม่อยากอยู่แล้วอย่างเงี้ย แล้วพอว่าใช้วิธีนี้นะคะ ปรากฏว่าชีวิตเนี่ยค่อยๆ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันดีขึ้นเมื่อไหร่ แต่ขอให้คุณเชื่อเอาไว้ว่าวิธีนี้มันช่วยคุณได้ และคุณสามารถกำหนดเส้นทางชีวิตด้วยตัวคุณเอง ทุกอย่างจะดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามันดีขึ้นในทุกๆวัน ทุกวินาที ทุกนาที ทุกชั่วโมง คนที่โชคดีมีความสุขนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือเขารักตัวเอง แต่หลายคนเนี่ยไม่รักตัวเอง เพราะว่าอยากให้คนอื่นมารักเรา อยากให้คนอื่นมาสนใจเรา อยากทำให้คนอื่นยอมรับ อยากทำให้คนอื่นรัก วิธีที่ดีที่สุดในการทำให้เราเนี่ยรักตัวเองได้ก็คือ เป็นตัวเองซะอนุญาตให้เราเป็นตัวเองค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในแบบที่เราเป็น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะหลายๆคนพยายามที่จะให้คนอื่นมารัก พยายามจะทำตัวให้คนอื่นยอมรับ พยายามจะทำตัวแบบดีเป็นคนดี ทั้งๆที่ขัดใจกับตัวเองมาก ความสัมพันธ์กับตัวเองมันไม่ดี แล้วเวลาที่เราทำเพื่อให้คนอื่นมารักเรา ทำให้คนอื่นชื่นชมเราเนี่ย เราจะรู้สึกไม่มีความสุข เราจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ นั่นหมายความว่าเราต้องการแล้วก็ไขว่คว้าตลอดเวลา เราไม่ได้เติมเต็มด้วยใจของเราเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยค่ะ อยากจะเป็นคนที่มีความรัก อยากจะเป็นคนที่รักตัวเอง อนุญาตให้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นก่อน แล้วคุณจะหลงรักตัวเอง โดยที่คุณก็งงเหมือนกันว่าทำไมมีแต่คนเข้าหาคุณ มีแต่คนชื่นชมคุณ มีคนชื่นชอบคุณ โดยที่คุณไม่ต้องหาข้างนอกเลยค่ะ และความจริงข้อสุดท้ายนะคะ คนโชคดีเนี่ยเขารู้ว่าเวลาที่เขามีตอนนี้เขาต้องใช้มันอย่างคุ้มค่า ทุกๆเวลาทุกๆวินาทีที่ผ่านไปในแต่ละวันเนี่ยเขารู้ว่าเวลามันมีน้อย เขารู้ว่าเวลามันสั้น เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ทุกช่วงเวลาของชีวิตค่ะ ในการสร้างอนาคตให้ตัวเอง ในการทำให้ตัวเองมีความสุข ในการสร้างโชคดีผลิตโชคดีให้ตัวเอง อะไรที่จะต้องทำทำซะ แต่คนเราอ่ะมักจะลืมไป ลืมที่จะตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป เพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากเราจะไปทำสิ่งที่มันสร้างอนาคตทำสิ่งที่สำคัญแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องตัดทิ้งไปคืออะไรไม่จำเป็นตัดทิ้ง อะไรไม่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายตัดทิ้ง อะไรไม่ทำให้เรามีความสุขตัดทิ้ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดมันทิ้งได้ เราจะเห็นเลยว่าเรามีอะไรที่มันมีค่า เรามีอะไรที่มันจำเป็น เรามีอะไรที่จะต้องทำอีกเยอะแยะมากมาย แล้วเวลาเราก็จะเหลือเยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่โชคดีแล้วก็มีความสุข เขาจะใช้เวลาของเขาอย่างมีคุณค่าและสร้างอนาคตให้ตัวเอง วันนี้ความจริงสามสิ่งนี้ให้ทุกคนเอาไปใช้แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปของ้อ ขอร้อง อ้อนวอนใครเลย เราสร้างมันได้ด้วยตัวเราเอง และที่สำคัญเป็นคนโชคดีแล้ว แล้วก็มีความสุขขึ้นด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เป็นคนโชคดี แล้วก็มีความสุข ถ้าใครชอบคลิปนี้ คอมเมนต์บอกข้างล่างหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์กันนะ แล้วพบกันคลิปหน้าโค้ชใหม่ มนัญญา สวัสดีค่ะ